เราท่านแรกนะคะ ท่านชื่อคุณสรณ์ศิรินะคะ เพิ่มวงวานค่ะ แม่พรเชียงใหม่ของเรานั่นเองนะคะตำแหน่งเจดนะคะ ท่านเคยทำงานของบริษัทญี่ปุ่นนิเคนนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศตั้ง 4 ประเทศ ชอบทำงานของระบบ Direct Sale นะคะ ชอบการเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าเสมอนะคะ เป็นแม่บ้านข้าราชการตำรวจบำนาญนะคะ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับไมค์ทองคำฝังเพชรจากฟ้าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี MC ที่น่ารักของแม่พร สวัสดีมหาเศรษฐีทุกทุกท่านเลยค่ะ เช้าวันนี้นะคะ แม่พรรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมแม่พรอยู่กับแม่ค่ะ ตอนนี้ <laughs> แม่ทีมหรือว่า ครูมิ้นที่น่ารักเนาะวันนี้แม่พรอยู่กับครูมิ้นนอนกับครูมิ้นมาได้หลายวันแล้วนะคะ ก็แม่พรขอรายงานตัวนะคะ แม่พรสอนสิรินะคะ อย่างที่ MC ฟ้าได้พูดไปนะคะ แม่พร ใครเป็นผู้แนะนำต้องขอบคุณเนาะหนึ่งก็คือ ครูมิ้น TikTok TV หรือว่าคุณสุมาลีแซ่หมู่นะคะ แล้วก็ อยู่ภายใต้บูเรมอนก็คือท่าน ศรีพัชชา แล้วก็อาจารย์ชินนะคะ ที่น่ารักของแม่พรนะคะ ที่แม่พรได้อยู่ตรงจุดนี้ก็ต้องขอบคุณครูมิ้นนะคะ ที่เป็น ทำให้แม่พรได้มาอยู่จุดนี้ แล้วก็ขอบคุณ พ่อแม่ธุรกิจของแม่พรก็คือ ท่านสรวัตรไพศาล หรือบอสลุงด้วยนะคะ แม่พรเอาย่อๆเนาะ แม่พรตอนนี้เป็นสาวกรุงเทพนะเจ้าวันนี้นะเจ้า เพราะว่าแม่พรมาอยู่ตรงนี้ได้หลายวันแล้วนะคะแม่พรมาเรียนรู้เรื่อง TikTok กับครูมิ้นค่ะ เราวันนั้นเราไปสุพรรณมา4 คนนะ ตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวเปิ้ลกลับไปแล้วนะเจ้า แม่พรตื่นเต้นที่ว่าแม่พรได้อย่างแม่พรดีใจเจ้าเอาเมืองนะเนาะพวกกับเมืองก็เจ้าหรือว่าจะเอาภาษากลางเอาภาษากลางดีกว่าเนาะแม่พรก็บอกตรงๆว่าแม่พรมาอยู่ตรงจุดนี้ เพราะว่าแม่พร มาเจอครูมิ้นมาตอนวันที่ 25 เดือนมีนานะคะ แม่พรมาเห็นผู้หญิงคนนี้ว่าทำไมเขาพูด เก่งมากตาโตๆพูดแบบมีพลังนะมีพลังมากๆเราแม่พรก็เห็นแล้วว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรที่แบบไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็พอได้สัมผัสแล้วน วันนั้นแม่พรรู้สึกตัวเองว่าแม่พรเศร้ามากตอนช่วงนั้นเพราะว่าแม่พร F ของอาหารเสริมมาตัวหนึ่งเนาะ250,000แล้วทีนี้แม่พรขายไม่ได้แล้วเขา ครูมิ้นทาน อาหารเสริมตัวที่แม่พร ขายอยู่เนาะแล้วก็เห็นแล้วก็บอกครูมิ้นครูมิ้นพิมพ์ไปนะว่าแม่พรก็มีนะ เขาก็บอกว่าอ๋อพี่พรก็มีไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าพี่พรจะใครจะอยู่เชียงใหม่นะเอากับแม่ซื้อกับแม่พรเลยแล้วก็ไม่ได้พูดวันเดียวเนาะ3 วันน่ะแม่พรเข้าไปน่ะวันที่25เดือนมีนาเนาะ3 วันครูมิ้นก็ทักแม่พรตลอดเลยทั้งที่คนในห้องของครูมิ้นนะมีตั้งเยอะมากเลยแล้วครูมิ้นก็ทักแม่พรตลอดน่ารักมากเลยนะก็ขอบคุณ แม่ปานอีกคนหนึ่งนะคะแม่ปานซึ่งเป็นเอา เม็ดฟูตัวนี้ให้ครูมิ้นทานนะต้องขอบคุณแม่ปานด้วยเนาะทีนี้แม่พรก็ตัดสินใจอยากจะรู้ว่า175คืออะไรครูมิ้นก็พูดบ่อยๆแม่พรก็เลยบอกว่าวันนั้นแม่พรก็อยากจะไปเพราะว่าแม่ครูมิ้นเป็นคนบ้านเดียวกับแม่พรนะเป็นคนเชียงใหม่วันนั้นแม่พรก็เลยบอกว่าแม่พรจะไปสันกำแพงแม่พรก็เลยบอกว่ากับเพื่อนบอกว่าเธอไปส่งฉันไปบ้านครูมิ้นหน่อยไหมที่เราจะพูดให้เธอฟังเรื่อง175เรื่องอินเทอร์เน็ต เขาก็บอกว่าเอองั้นไปเลยเธอลงเธอกดไปซิว่าเขาอยู่ตรงไหนพูดตรงๆนะแม่พรก็เรียกไม่เป็นหรอกไอ้ตึงแผนที่น่ะก็หัวเราะกันเนาะก็ไปเจอครูมิ้นนะโอ้เจอครูมิ้นแล้วก็สงสารครูมิ้นนะตอนช่วงนั้นนี่มันเป็นโควิดที่พีมากเลยแกก็วิ่งวิ่งวิ่งไปอีกบ้านหนึ่งเนาะเป็นบ้านที่เป็นบ้านของญาติเนาะเพราะว่าในบ้านของท่านอ่ะ มีลูกหลานเยอะเนาะเขาก็กลัวเราเป็นโควิดก็คุยกันตรงๆไอ้นี่ก็วิ่งไปบ้านของญาติเสร็จแล้วก็วันนั้นนะคะแม่พรก็ไปอยู่เจอครูมิ้นเนาะก็ครูมิ้นบอกว่า เรื่อง175ก็เล่าให้ฟังแล้วก็สอน TikTok กับเพื่อนด้วยทีนี้เราก็บอกว่าครูมิ้นแม่พรจะเอา ไซส์ XL นะแต่แม่พรไม่มีตังค์นะแม่พรมีเงินอยู่แค่ไม่กี่พันเดี๋ยวแม่พรจะเอาบัตรเครดิตไปรูด10,000เชื่อไหมแม่พรก็ตัดสินใจวันนั้นนี่ครูมิ้นพูดออกมาคำเดียวบอกว่าพี่พรไหนๆพี่พรจะทำแล้วนะพี่พรฟังท่านประธานสัก3 ชั่วโมงได้ไหมได้สิน้องตกอีกคืนหนึ่งคืนนั้นแม่พรก็มาเปิดฟังท่านประธาน3 ชั่วโมงแม่พรประทับใจอะไรรู้ไหมว่าแม่พรทำบริษัทมาตั้งหลายบริษัทแม่พรมานั่งฟังนอนฟังท่านประธานอันนี้เหรอท่านประธานอันนี้เหรอเจ้าของทำไมเขาจึงโอ้ทุ่มเทขนาดนี้พูดแผนการตลาดเองอะไรเองคือแม่พรประทับใจท่านประธานตั้งแต่วันนั้นและทีนี้มาพูดคำว่าเอ็กก็ได้วันละ5,000เอ๊ะกูจะเอาอย่างนี้เนาะ ก็หัวเราะตัวเองนะเอาไม่ได้ไม่ได้ฉันพูด เราแล้วว่า XMM XL ก็คือ XL แม่พรก็เลยตัดสินใจตกอีกวันหนึ่งก็เอาบัตรเครดิตไปรูดนะพอดีน้องเขาไม่อยู่เนาะก็เลยต้องจำเป็นต้องเป็นวันที่29นะ วันที่นั้นเลยแม่พรไปเจอกูมิ้นวันที่8 29แม่พรพอดีลูกมาพอดีก็ไปรูดแม่พรก็ทำตรงนั้นเสร็จแล้วนะคะอีกพอดีว่าตอนที่แม่พรจันนั้นนะแม่พรก็บอกกับเพื่อนแล้วว่าแม่พรจะต้องมาทำตัวนี้นะคะทีนี้แม่พรก็เอาข่าวสารตัวนี้ไปบอกกับเพื่อนนะเชื่อไหมแม่พรก็บอกกับเพื่อนมา4 คน 2-3 วันแม่พรก็ได้เงินตรงนี้มา20,000 กว่าบาทแม่พรก็ไม่รู้เรื่องหรอกด้วยความที่เขาลงให้แม่พรเนาะโอนเงินไปแม่พรก็แนะนำเพื่อนมาก็นี่แหละค่ะด้วยความที่แม่พรขึ้นตำแหน่ง2 ตำแหน่งแม่พรยังไม่รู้สึกเลยว่าแม่พรขึ้นตำแหน่งเนาะยังไม่เรียกไม่เป็นเลยวันที่29นะวันที่29เดือนพฤษภาแม่พรมากรุงเทพแม่พรมากรุงเทพแล้วที่มานั่งรถมาบอกคุณมิ้นว่าแม่จะไปดูนะว่าบ้านของเราเป็นยังไงแม่พรก็นั่งรถทัวร์มาตอนเช้ามาลงรถทัวร์ตี 4 กว่าอัพสี่บอกว่าแม่นี่แม่ยังเข้าบริษัทไม่ได้นะค่ะก็อยู่แม่เขาก็เป็นห่วงแม่เนาะว่าแม่อยู่ต้องอยู่ที่แจ้งแจ้งนะก็เลยอยู่ที่แจ้งแจ้งเนาะแต่ไอความที่เดินทางนะแม่พรไม่กลัวนะแม่พรเป็นคนที่ สำเร็จนะแม่พรจะอยากสำเร็จแม่พรไม่ใช้คำว่าสู้นะพวกเราอย่าใช้คำว่าสู้นะพวกเราต้องบอกว่าพวกเราจะสำเร็จนะคะแม่พรจะไม่ใช้คำนี้นะแม่พรจะบอกว่าแม่พรจะสำเร็จแม่พรจะไม่สู้นะแม่พรจะสำเร็จแม่พรก็มาวันนั้นแม่พรก็มาไลฟ์สดที่นี่นะที่ท่านประธานนะวันนั้น 7:30 น.แม่พรตื่นเต้นมากแม่พรก็บอกว่าฉันแม่อยู่บ้านมหาเศรษฐีฉันจะต้องเป็นมหาเศรษฐีให้ได้นะแม่พรก็ไลฟ์สดวันนั้นท่านประธานลงมาท่านประธานเหรอคะ ครับโอ้แม่พรดีใจมากเลยเข้ากอดท่านประธานเลยนะคะนี่แหละท่านประธานจำแม่พรได้ตั้งแต่วันนั้นนะแม่พรก็ไปล่องเรือกับครูมิ้นเราทีมเรานะวันนั้นนะอีก2 เดือนมิถุนาเนาะ อาจารย์ชินไปบ้านแม่พรที่เชียงใหม่ทีม TikTok ทีมงานของแม่พรไปบ้านแม่พรอยู่ด้วยกันกลับมาแล้วก็กลับมาด้วยกันรู้ไหมว่าแม่พรรักทีมงานขอบคุณทีมงานแม่พรนะคะทุกคนนะคะไม่ได้เอ่ยนามเนาะเรารักกันนะเราจะอยู่ด้วยกันเราจะสำเร็จด้วยกันแม่พรจะไม่ปล่อยมือใครสักคนนะแม่พรรักทุกคนแม่พรไม่ลืมนะที่มาอยู่ตรงจุดนี้เพราะแม่พรเจ็บมาจากที่อื่นแม่พรจะมาเอาที่นี้แม่พรเจ็บมาทั้งในเรื่อง อะไรนะเงินต่างๆนะที่แม่พรทำมานะแม่พรเสียมาเยอะแล้วนะแม่พรเสียชื่อเสียงมาทุกวันนี้บอกตรงๆว่าติดแบล็คลิสต์นะทุกอย่าง ให้ลูกหมดแล้วลูกมันไม่ให้แม่พรทำผัวก็ไม่ให้ทำแม่พรบอกว่าฉันจะทำฉันไม่ได้เอาเงินพวกเธอมาทำฉันอยากจะสำเร็จ นี่แหละค่ะวันนี้แม่พรมาที่นี่ได้2 อาทิตย์แล้วสามีแม่พรถามบอกว่าคุณจะไปทำไมคุณจะไปอยู่กรุงเทพเหรอบอกว่าเออฉันจะไปอยู่กรุงเทพและทีนี้รู้ไหมแม่พรบอกกับทุกคนนะ พูดตรงๆนะแม่พรบอกว่าแม่พรจะเอารูบี้นะแม่พรบอกว่าชวนจะแต่งงานกับรูบี้ก่อนแล้วแม่พรถึงจะกลับเชียงใหม่ทุกคนถามว่าทำไมยังไม่กลับเหรอยังไม่กลับเจ้าแม่พรจะแต่งงานกับรูบี้ก่อนเจ้านะแม่พรตั้งเป้าหมายไว้อย่างนี้เดือนที่แล้วนะแม่พรไลฟ์สดนะกลับไปจากแม่พรไป ที่ระยองกลับมานะแม่พรติดโควิดนะรู้ไหมว่าแม่พรไม่มีอาการอะไรเลยแม่พรไลฟ์เช้าเย็นเช้าเย็นนะแม่พรไลฟ์ TikTok นะแม่พรไม่มีคำว่าป่วยเลยนะรู้ไหมว่าแม่พรก็ได้ ไปผูกบุญสัมพันธ์กับคน TikTok แม่พรจะบอกได้เลยว่าแม่มาจากโลก TikTok นะแม่พรต้องขอบคุณ TikTok รู้ไหมออนไลน์ทำให้เรานั้นรอดจริงๆนะคุณอย่าไปทำเลยออฟไลน์มันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆเพราะแม่พรเคยทำกับครูมิ้นไหมเดินไม่รู้กี่บ้านกี่บ้านนะเขาแบบเหมือนเราไปง้อเขาเหมือนอาจารย์ชินพูดเลยนะคะเราอยู่ออฟไลน์เนี่ยเราตั้งใจนะและคุณกล้าหน่อยนะคุณบอกเลยว่าถ้าคุณกล้านะคุณจะสำเร็จแน่นอนเพราะว่าแม่พรบอกตรงๆว่าแม่พรจะเอาสำเร็จในที่โลก TikTok นะตอนนี้แม่พรไปบุญสัมพันธ์กับโลก TikTok นี้มากมายนะทุกคนมาตอนนี้แม่พรตอบไม่ทันนะตอบไม่ทันจริงๆนะเมื่อวานนี้ก็มีน้องสาวที่มาจาก TikTok นะแม่พรรู้จักเขามันปีกว่าแล้วแม่พรบอกว่าน้องมาพี่นะพี่อยู่ตรงนี้นะก็เมื่อวานนี้น้องพรนะคะชื่อน้องพรก็มาปิด XL เมื่อวานนี้นะทีมงานเราปิด XL เมื่อวานนี้ 2 XL เนาะเราก็ดีใจนะพี่นีนะคะ แม่ติ๋วนะทุกคนนะที่มาอยู่กับแม่พรเนาะทุกคนไม่ว่าใครนะอยู่ที่กรุงเทพนะไม่ต้องว่าสายงานแม่พรเนาะสายงานทุกคนนะถ้าใครอยู่กรุงเทพขอให้เข้ามาที่บริษัททุกอาทิตย์นะคะรู้ทำไมว่าตรงนั้นน่ะเป็นขุมทรัพย์พวกคุณนะ รู้ไหมใครมาช่วยเราตอนนี้ก็คือพญานาคนะพญานาคคิดดูนะท่านนะโอ้ช่วยพวกเราจริงๆบ้านของเราอ่ะใหญ่โตมโหฬารอยู่ๆก็มีงูเหลือมเข้ามาแม่พรก็ยังพูดกับ น้องเตี้ยเนาะซึ่งเป็นแม่ครัวบอกว่าลูกแม่จะถามจริงๆแล้วก็งูมันขึ้นมาได้ยังไงผมก็ไม่รู้แม่แล้วใครเห็น แม่บ้านเขาเห็นหางมันเลื้อยมาโอ้ไม่น่าเชื่อแล้วไปอยู่ที่ไหนไปอยู่รถท่านน่ะท่านประธานน่ะโอ้โหรถก็ใหญ่โตนะรถเก๋งรถเบนซ์เนา รถเบนซ์ที่เป็นรถอะไรเขาเรียกอะไรเหมือนฟอร์จูเนอร์ค่ะแล้วทีนี้ เข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ไงเพราะท่านมาปรากฏค่ะท่านมาปรากฏตอนนี้นะพวกเรานะไม่เชื่อ <laughs> อย่าลบหลู่นะท่านประธานพูดเมื่อวานผมไม่เคยเชื่อเรื่องนี้เลยแต่ตอนนี้ท่านประธานเชื่อนะคะบอกตรงๆว่าตรงนี้นะทุกคนนะเราสิ่งลี้ลับบางอย่างบางครั้งเราเชื่อเราก็ต้องนับถือท่านอยู่ในใจนะคะแม่พรนะกินเจมา19 ปีนะแม่พรนับถือทุกศาสนานะนั่นเป็นทฤษฎีนะแต่จริงๆแล้วเรามาจากเบื้องบนที่เดียวกันนะคะเราไม่อยู่ตรงไหนแม่จิตญาณของเรานะจิตไม่มีวันตายนะคะแต่แม่ที่ให้กำเนิดเราก็คือพ่อแม่ของเรานั่นเองนะคะอย่างแม่พรมาอยู่จุดนี้แม่พรจะต้องรักครูมินต้องที่อัพครูมินครูมินบอกแม่พรยังไงแม่พรต้องค่ะครูมินค่ะไม่เถียงไม่ถามเราจะทำตามอย่างเดียวนะคะขอให้เรานับถือใครนับถือผู้ที่มาแนะนำให้เรามา รู้จักตรงนี้เมื่อเราอยากจะสำเร็จตรงนี้เราต้องทีอัพผู้แนะนำของเราค่ะเขาคือเป็นผู้ที่แนะนำเรามารู้จักตรงนี้เมื่อเราอยากจะสำเร็จตรงนี้เราต้องนับถือท่านแล้วก็รักท่านนะคะรักในก้นบึ้งหัวใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างแม่พรจะเดินหน้าเหมือนท่านประธานบอกว่าทุกอย่างนั้นเราอย่าไปเอาอันเก่ามาพูดเราต้องเอาอันใหม่เราทำตัวเองเป็นคนใหม่แล้วเราจะพูดมากพูดมากจะได้เงินน้อยพูดน้อยจะได้เงินล้านแม่ทอยจะเป็นคนที่มีเป็นมหาเศรษฐีฉันจะเป็นคน มีเงิน 1,000 ล้านฉันจะเป็นคนรวยฉันจะเป็นมหาเศรษฐีใครอยากมาตามกับแม่พรก็เชิญนะคะขอบคุณมากค่ะ MC ที่น่ารักแม่พรคืนไม้ให้แล้ว